สารจากแม่มารี เรื่องรักและเป็นที่รัก ฉันคือแมรี่มักดาเลนา ฉันโค้งคำนับคุณด้วยความชื่นชมและเคารพในสิ่งที่คุณทำบนโลกนี้ คุณกำลังเปิดเส้นทางใหม่ของจิตสำนึก และคุณกำลังทำเช่นนั้นในขณะที่ยังคงแบกรับภาระเก่าในอดีต นั่นเป็นสาเหตุที่ความเจ็บปวดและความวิตกกังวลเก่าๆเกิดขึ้น เพราะจิตสำนึกรูปแบบใหม่กำลังแทรกซึมร่างกายและอารมณ์ของคุณ ในการสร้างเส้นทางใหม่ของจิตสำนึกในปัจจุบัน คุณรู้สึกถึงความเจ็บปวดเก่าที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต คุณเคยอยู่บนโลกมาแล้วหลายครั้ง แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถสร้างเส้นทางใหม่ได้ ยังมีจิตสำนึกจำนวนมากที่ติดอยู่ในสถาบันแห่งอำนาจและอำนาจเก่า และผู้คนตกเป็นเชลยของความกลัวที่จะไม่รอดชีวิต ความวิตกกังวลในระดับของกายภาพ และความกลัวที่จะถูกทำให้เป็นชายขอบทางสังคม ความกลัวดังกล่าวฝังลึกอยู่ในผู้คน เมื่อคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร และคุณหมกมุ่นอยู่กับโครงสร้างที่ไร้สำนึกที่สังคมดูแล คุณเชื่อว่าคุณคือร่างกายของคุณ และความกลัวที่จะไม่รอดชีวิต ก็สัมผัสคุณถึงแก่นลึกที่สุดของคุณ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าการตายหมายถึงการถูกทำลาย จากนั้นมีแรงกระตุ้นมหาศาลที่จะอยู่รอด ซึ่งอาจนำคุณไปสู่การทำลายบุคคลอื่น หากจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าคุณอยู่รอด นั่นคือความกลัวพื้นฐานและดั้งเดิม จากนั้นจึงเกิดความกลัวว่าจะถูกกีดกันทางสังคม หรือไม่อยู่ในกลุ่ม นั่นเป็นความกลัวที่หยั่งรากลึกในผู้คน ถ้าคุณไม่รู้จักตัวตนวิญญาณของคุณ หรือแก่นศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณเชื่อว่าประการแรก คุณคือร่างกายของคุณ และประการที่สอง คุณคือบุคลิกภาพที่หล่อหลอมโดยสังคม ซึ่งอยู่ในร่างกายนั้น บุคลิกภาพที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลทางสังคมในอดีต เป็นและยังคงหล่อหลอมด้วยความกลัว คุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม คุณต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น ในแต่ละคนที่ต้องการได้รับการช่วยเหลือ เห็นชอบและโอบกอด มีส่วนที่ช่วยเหลือไม่ได้ นั่นคือส่วนของคุณที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่ง และส่วนนั้นยังคงมีอิทธิพลต่อผู้คนมาก คุณเพิ่งออกมาจากวิธีคิดและการใช้ชีวิตที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจและความไร้อำนาจ และนั่นคืออยู่กับการครอบงำด้วยความกลัว ตอนนี้รู้สึกถึงสนามพลังงานของคุณ ซึ่งพลังงานเก่าเหล่านั้นยังคงทำหน้าที่อยู่ รู้สึกได้โดยสัญชาตญาณ สังเกตดูว่ามีบริเวณสีเทาหรือเข้มกว่าที่มองเห็นได้ชัดเจนกับออร่าหรือบนร่างกายของคุณหรือไม่ รู้สึกถึงพลังงานเก่าที่ทำงานอยู่ เช่น ความวิตกกังวล การยอมจำนน ความกลัวที่จะไม่รอดชีวิต และความกลัวที่ถูกปฏิเสธ และอยู่คนเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นความกลัวที่ฝังลึกที่สุด สองประการที่จำกัดผู้คนในสมัยนั้นที่ล่วงลับไปแล้ว การเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ต้องใช้เวลา คุณสามารถจินตนาการได้ว่ามีงานมากมายที่ต้องทำเพื่อกำจัดความกลัวเก่าๆที่วางใจจิตสำนึกของหัวใจอย่างแท้จริง จิตสำนึกใหม่ที่บอกว่าคุณไม่ได้เป็นเพียงร่างกายของคุณ ว่าร่างกายของคุณเป็นส่วนหนึ่งของคุณ เป็นส่วนที่ล้ำค่าที่คุณอาศัยอยู่ชั่วคราว และคุณแสดงออกผ่านตัวตนของคุณ คุณเป็นมากกว่านั้น แท้จริงแล้วคุณคือจิตสำนึกแห่งจิตวิญญาณ เป็นแสงสว่างที่มีชีวิต และไม่ขึ้นกับรูปแบบทางกายภาพ และทางวัตถุช่างเป็นความตื่นตัวที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ และการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการปลดปล่อยตัวเองจากการบีบบังคับทางสังคม เนื่องจากการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การบีบบังคับทางสังคมมักจะทำให้ผู้คนเข้าสู่ระดับการสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุด ซึ่งก็คือจิตสำนึกมวลรวม บ่อยครั้งที่สิ่งที่ครอบงำกลุ่มหรือฝูงชน คือโครงสร้างอำนาจ หรือบุคคลที่ใช้ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้คนเพื่อบงการพวกเขา ความกลัวทั้งสองนี้เป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้คนเคยประสบในอดีต เนื่องจากความกลัวเหล่านี้ ผู้คนจึงลงมาในพื้นที่ของเรา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งตรงข้ามกับคนอื่น หรือสิ่งใดก็ตามที่อยู่นอกกลุ่ม ดังนั้น คุณจึงคิด และดังนั้น คุณจึงเริ่มคิดในแง่ของเรากับพวกเขา และการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของคุณ กลายเป็นสิ่งสำคัญ ในลักษณะที่ความกลัวและวิธีการทำให้เกิด มันได้รับการตรวจสอบและชอบธรรมอยู่เสมอ วิธีการจัดการกับความกลัวเหล่านี้รวมถึงการใช้ความรุนแรงและการครอบงำโดยผู้ที่อยู่นอกกลุ่ม ในยุคปัจจุบันนี้ปัญหาเหล่านี้ได้ปรากฏขึ้นอย่างรุนแรง และคุณสามารถเห็นได้ในโลกรอบตัวคุณ ในขณะนี้จิตสำนึกที่สูงขึ้นคือสิ่งที่เชื่อมโยงกับคนอื่นๆทั้งหมด และเห็นความเท่าเทียมกันในตัวของพวกเขา แม้ว่าคนเหล่านั้นจะมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จิตสำนึกที่รู้ว่าสิ่งที่แบ่งปันกับบุคคลอื่น แม้ว่าบุคคลนั้นจะแตกต่างกันมากก็ตาม นั่นคืองานในเวลานี้ทั้งในระดับบุคคลและระหว่างประเทศและวัฒนธรรม นั่นคือความก้าวหน้าที่จะรักษาโลกนี้ และขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสู่การรักษานั้นคือ เมื่อคุณแยกตัวออกจากการระบุตัวตนด้วยร่างกายและบุคลิกภาพที่เข้ากับสังคม นั่นคือเมื่อคุณอยู่เหนือการระบุตัวตนเหล่านั้น และรับรู้ถึงการเรียกของจิตวิญญาณของคุณอีกครั้ง จิตวิญญาณของคุณบอกคุณว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ในขณะที่ความกลัวบอกคุณว่ามีบางสิ่งที่เป็นไปได้น้อยใช่มาก เช่น คุณต้องปกป้องตัวเองจากผู้อื่น หรือจากความเจ็บป่วย จิตวิญญาณของคุณบอกคุณว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ในขณะที่ความกลัวของคุณบอกคุณว่ามีบางสิ่งที่เป็นไปได้น้อยมาก เช่น คุณต้องปกป้องตัวเองจากผู้อื่น หรือจากความเจ็บป่วย แต่วิญญาณที่อยู่ในตัวคุณนั้นกล้าหาญและแข็งแกร่ง และก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ฉันอยากจะบอกคุณซึ่งเป็นคนที่ฉันพูดด้วยว่าในช่วงหลายชั่วอายุคนและเป็นเวลานาน คุณได้ร่วมมือกันในการเพิ่มจิตสำนึกบนโลก ก่อนชีวิตนี้ คุณมีความสุขกับความรู้สึกของความสามัคคีที่ฉันพูดถึง นั่นคือความจริงที่ว่าคุณเป็นมากกว่าร่างกายของคุณ ความรู้สึกของการเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันมากก็ตาม คุณรู้อยู่แล้วว่าความปรารถนาที่จะอยู่เหนือชนชั้นและสถานะทางสังคม แม้ว่าพลังงานนั้นจะไม่ได้รับการต้อนรับบนโลกเสมอไป การแยกแยะความแตกต่างระหว่างความรู้สึกและความคิดของคุณ เป็นประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับคุณ เช่นเดียวกับความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับโลกรอบตัวคุณ และวิธีที่คนส่วนใหญ่รับรู้สิ่งต่างๆ และจำไว้ว่าคนส่วนใหญ่อยากจะคิดและรู้สึกแตกต่างออกไป เพราะไม่มีใครมีความสุขที่ได้อยู่ในกำมือของความกลัว ไม่มีใครอยากเป็นแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เบื่อกับการใช้ชีวิตบนความกลัว ขณะนี้มีพลังงานใหม่ๆมากมายในชั้นบรรยากาศของโลก ความรู้สึกที่ดีที่ว่าเป็นไปได้ว่าสิ่งต่างๆอาจแตกต่างออกไป และผู้คนกำลังตื่นขึ้น และคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลก รับรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงพลังงานใหม่ๆ ที่คุณแบกรับมานานหลายศตวรรษ และพวกเขาชอบประเพณีเก่าๆน้อยลงเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามจากมุมมองของรูปแบบความคิดที่มีอยู่แล้ว พลังงานของคนรุ่นใหม่ ถูกมองว่าเป็นกบฏ เพราะไม่เข้ากับบรรทัดฐานที่กำหนดไว้ เป็นความวุ่นวายหรือนำไปสู่ปัญหาพฤติกรรม แม้ว่าที่จริงแล้วพลังงานนั้นประกอบด้วยความเจ็บปวด จากการคลอดบุตร เพราะมีสิ่งใหม่ๆที่ต้องการให้เกิด เราได้มาถึงจุดศูนย์กลางของการพูดคุยนี้แล้ว คุณอยู่ที่นี่ในฐานะที่ปรึกษาที่จะผดุงครรภ์ของการเกิดของพลังงานใหม่ในเวลานี้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นสิ่งที่เรียกร้องมากเกินไปสำหรับคุณที่ยังคงเจ็บปวดจากการถูกมองว่าไม่ดีและถูกปฏิเสธ คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องถูกตัดสินสำหรับความคิดปฏิวัติของคุณ การถูกแยกออกจากสังคม ความแตกต่างเป็นส่วนหนึ่งของมรดกของคุณ และนั่นทำให้คุณมีบาดแผลทางใจตั้งแต่วันแรกที่คุณเกิด อันที่จริงคุณมีมันอยู่แล้วก่อนที่จะเริ่มชีวิตนี้ นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะถูกขอให้ออกมาจากเปลือกของคุณ แสดงตัวยึดเหนี่ยวพลังงานใหม่ที่ตอนนี้แสดงออกผ่านเยาวชนเป็นส่วนใหญ่ และนำทางพวกเขา คุณสามารถเป็นช่องได้ เพราะคุณมีความเข้าใจทั้งเก่าและใหม่อย่างลึกซึ้ง คุณยังมีเท้าข้างเดิมและคุณเคยเจ็บปวดกับเท้าเก่า ดังนั้นคุณจึงสามารถมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้คนที่กลัวการถูกปฏิเสธและความโดดเดี่ยว คุณยังมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้คนที่กลัวความตาย เพราะพวกเขาเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดอยู่นอกจากร่างกายของพวกเขา เมื่อจิตสำนึกของคุณขยายตัวอย่างแม่นยำ เพราะคุณต้องใช้ชีวิตและทำงานในความมืด คุณคือผู้ที่สามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ดังนั้น ฉันขอให้คุณใช้สถานที่ตามธรรมชาติของคุณ แม้ว่าฉันจะรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายมากแค่ไหน คุณเคยชินกับการคิดว่าไม่มีที่สำหรับคุณ และคุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากความพยายาม แต่เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะถูกเรียกให้ทำงาน นั่นคือจุดที่คุณคิดว่า ฉันลาออกแล้ว ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว จุดที่กลายเป็นสิ่งสำคัญในที่สุด เมื่อคุณสามารถปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นไหลผ่านคุณได้ในที่สุด ดังนั้นคุณจึงวางเจตจำนงส่วนตัวของคุณ ความคิดของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำ และอนุญาตให้คุณก้าวไปข้างหน้า ตามกระแสของจิตวิญญาณของคุณ พลังที่คุณพัฒนาและความเจ็บปวดที่คุณประสบได้ทำลายอัตตาของคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และนั่นเป็นกระบวนการที่เจ็บปวด เพราะไม่มีใครต่อต้านความเจ็บปวดและการหายไป แต่มันก็เป็นหนทางเดียว เพราะความเจ็บปวดและความบอบช้ำทางจิตใจที่คุณเผชิญนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหนทาง เมื่อคุณรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นจริงๆ และล้อมรอบด้วยความเมตตา คุณจะปล่อยมันไปในแง่หนึ่ง คุณเต็มใจที่จะตายในเครื่องหมายคำพูด เพราะคุณรู้ว่าบางสิ่งที่ใหญ่กว่ากำลังพาคุณไป คุณยอมจำนนต่อแก่นแท้ที่ลึกและแท้จริงของคุณ และไม่ต่อสู้กับความเป็นจริงทางโลกอีกต่อไป คุณเลิกพยายามโน้มน้าวจิตใจคนอื่น เพราะคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงคนอื่นอีกต่อไป คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง และนี่คือหน้าที่เชื่อมประสานซึ่งเป็นสถานที่ตามธรรมชาติของคุณ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการแสดง เมื่อคุณใช้สถานที่ตามธรรมชาติของคุณ มีเมตตาต่อตัวเองและความเจ็บปวดเก่าๆที่ยังคงอยู่ในชีวิตของคุณ และปล่อยให้การเยียวยาเกิดขึ้น โดยมองว่ากระบวนการนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของคุณ และทิ้งความเจ็บปวดเก่าไว้ที่นั่น การเยียวยาจะเกิดขึ้นเอง คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากทุกที่ ทุกสิ่งที่ต้องการ ชีวิต การเติบโตและความสุข ต้องการรับใช้คุณ ผู้นำทาง พลังงานแห่งความช่วยเหลือจากจักรวาล คุณเพียงแค่ต้องเต็มใจที่จะอยู่ในธรรมชาติของคุณ และบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ดำเนินชีวิตตามความกลัวอีกต่อไป ความกลัวอาจยังคงอยู่ แต่ฉันมีมากกว่านั้นมาก และฉันจำมันได้ทุกวัน แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตพาคุณไปสู่สิ่งที่ที่คุณอยู่ ที่คุณรู้สึกดี ที่ซึ่งคุณสัมผัสได้ถึงความสุขและความปิติ การเป็นคนทำงานส่องแสงหรือว่า Light Workers หรือว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ไม่จำเป็นต้องเป็นภาระหนักและทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป ที่เป็นของอดีตและไม่ใช่ชะตากรรมของคุณอีกต่อไป เส้นทางสู่สิ่งใหม่ ยังหมายถึงการเกิดใหม่สำหรับคุณ การอยู่อย่างสงบสุขกับโลก และเข้ามาแทนที่โดยธรรมชาติ และท้ายสุดท้าย ดูว่าลิว่าวลีสถานที่ตามธรรมชาติของคุณ ทำให้เกิดภาพในใจของคุณหรือไม่ บางทีสถานที่ในชีวิตประจำวัน หรือสถานการณ์หรือกิจกรรมของคุณ อาจปรากฏขึ้นในความคิดของคุณ อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคต ที่ไหนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข คุณสามารถปล่อยให้พลังงานของคุณไหลไปตามสถานที่และสถานการณ์เหล่านั้นตามธรรมชาติ ดูว่ามีคนเชื่อมต่อโทรหาคุณหรือไม่ อาจเป็นใบหน้าของคนที่คุณรู้จัก หรือสภาพแวดล้อมบางอย่างปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณ มีอะไรที่ชวนให้คุณไปที่นั่นอย่างมีความสุขไหม อย่ากลัวที่จะลองเล่น เพราะมีพื้นที่มากมายให้เล่นได้อย่างอิสระ การนำพลังของคุณกลับมาสู่โลก ในฐานะที่คุณเป็นใคร และเข้ามาแทนที่ ฟังดูเรียบง่าย แต่มันคือจุดสุดมันคือจุดสุดยอดของการเดินทางอันยาวนาน ที่คุณได้เดินทางในฐานะจิตวิญญาณ ก็ขอให้ยอมจำนนต่อเหตุการณ์นั้น เพราะอยู่ไม่ไกล ขอขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณ และเป็นเช่นนั้น เต็มไปด้วยความรัก จากมารี แมรี่ มาเรีย พระแม่มารี หรือมารี มักดาเลนา ผ่านพาเมล่าคลิป โดย Boos Day